ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้เออก็ได้อย่ากินผม คนขี้ขลาดเอ้ย เอาล่ะหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลย ดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อน ฉันไม่ชอบทำเรื่องเลอะเทอะด้วยตัวเอง เพราะงั้น ติงเธอเป็นคนทำนะ แน่นอนไม่ใครสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอน ฉันคิดว่ามันสวยมากกระดูกเป็นของตกแต่งที่สมบูรณ์แบบฉันชอบมันมากๆ แต่นั่นยังไม่หมด แมงมุมเพื่อนของฉันเองวิ่งไปรอบบ้าน ไปเลยและสร้างใยแมงมุมเพื่อให้บ้านของฉันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ฉันจะวางรูปปั้นปีศาจไว้ที่หลังคา ฉันคิดว่ามันเข้ากันกับการตกแต่งภายนอกได้อย่างลงตัว แดนนายรออะไรอยู่ล่ะเริ่มสิ จริงด้วยได้เวลาเริ่มแต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้ พวกเขามาแล้ว ระวังด้วยซอมบี้กำลังบุก ล้อเล่นนะ พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง พวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้ โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลย ก็อย่างเช่น รอยมือที่ผนัง นี่มันฉลาดมากๆเจ๋งและใครตกแต่งหลังคาล่ะ คิดหน่อยสิ ต้องใช้หัวหน่อยนะ จะได้ตกแต่งยังไงอะ ใช่แล้วย่าเป็นไอเดียที่ดี ทั้งหมดเป็นสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอน และยิ่งมีป้ายสวยๆด้วย เพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวัง เอาล่ะพวกนายกลับไปใต้ดินได้ ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเอง ขอบใจ บ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อย มันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆ ติดก้อนหินที่ปล่องไฟ และก็เห็ดพิษด้วย ทำทุกอย่างในแบบฉบับซอมบี้ตัวจริงของฉัน น้ำมูกน้ำมูกแสนอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ ฉันคิดว่ามันสวยงาม ส่วนฉันจะแขวนออด เพื่อให้รู้ว่าใครมาหา และตกแต่งมือกระดูกให้ทั่วหลังคา
No, no.
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Yes!
โอ้ทุกคนทำเสร็จแล้ว แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลย ดูเหมือนว่าได้เวลาลงมือแล้ว แต่แทนที่จะใส่สีธรรมดา ฉันจะใช้เลือดแทน และฉันมีอุปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ ได้อย่างรวดเร็วด้วย แทนแทน ทาสีเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตกแต่งผนังด้วยค้างคาว เพื่อนๆของฉันเอง เยี่ยมมาก จากนั้นแขวนโคมไฟโกธิกสองสามดวง และล้อมรั้วไว้บนหลังคา และตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทแดรคูล่าของจริง เจ๋งไปเลย โอ้ยอย่างเซ็งอะตอนนี้ฉันต้องการกล่องจดหมายใหม่ด่วน ฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดี แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมาอ๋อมันอยู่นี่แล้ว นายอยู่ตรงนี้นะ นายต้องคอยรับจดหมาย ติ๊งมาหาฉันเร็วเข้า ตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามหญ้าให้สวยงามนะ เริ่มจากบ้านของแกก่อน เราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ตอนนี้เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกัน ด้วยกาว และเต็งจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ต่อไปฉันต้องการหินขนาดต่างๆ เพื่อสร้างทางเดินที่สวยงาม ทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมาก ต่อไปฉันต้องการฟักทอง แล้วก็วางไว้รอบๆบ้านของฉัน จากนั้นใช้ตาข่ายสีดำคลุมรั้วให้ทั่วเลย ใส่แมงมุมลงไป มันกลายเป็นเหมือนใยแมงมุมจริงๆ ดูความสวยนี่สิ กุหลาบที่เหี่ยวเฉาจะเติบโตในส่วนของฉัน และจากนั้นก็หัวกะโหลกเป็นกล่องจดหมาย กามของมันจะรับจดหมายของฉันเอง ตอนนี้ก็ตาฉัน โอ้ไม่นะ ไม่เอาดวงอาทิตย์ ออกไป เห็นป้ายนี่ไหมไม่เอาพระอาทิตย์ และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆในที่ดินของฉันเอง ต่อไปก็เป็นหัวกะโหลกสุดโปรดใส่เลือดลงไปนิดหน่อย จากนั้นเอามาเรียงเป็นพีระมิดสุดเจ๋ง ทุกคนใช้หัวทำกล่องจดหมาย มันน่าเบื่อจะตาย โลงศพสีแดงสิมันคนละเรื่องเลย แถมยังมีค้างคาวตัวโปรดของฉันด้วย สวัสดีครับ จดหมายมาส่ง ทำไมต้องคำรามด้วย ฉันแค่ทำงานของตัวเองนะ โอ้โห ไม่เคยเห็นมือเย็นบนไหล่มาก่อนเลย จดหมายมาส่งครับ เหมือนว่าต้องให้กับกะโหลกใช่ไหม โอ้ยไม่เห็นต้องก้าวร้าวขนาดนี้ สยองที่สุด ใช้หัวเป็นตู้ไปรษณีย์กันเหรอ ใครคิดแบบนี้กันเนี่ย จดหมายครับ เออจะกัดฉัน ในที่สุดเขาก็ไป เออพระอาทิตย์อีกแล้ว เราต้องรีบเข้าบ้าน ที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามา หมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่เราต้องตกแต่งภายในด้วย ก่อนอื่นทาเป็นสีแดง จากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่าง ต่อไปฉันติดไฟที่มีเพื่อนสนิทของฉันอยู่ ก็คือค้างคาว และมันเปล่งประกายด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้อง พรมสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกัน และฉันก็ชอบกระจกด้วย เมื่อฉันมองเข้าไป ฉันจำหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้ มันเจ๋งมาก กระจกก็ไม่เลว ฉันนี่หล่อจริงๆ และฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้ จะวางของเล่นตุ๊กตาตัวโปรดไว้ใกล้ๆ แล้วก็จากนั้นจุดเทียน นี่แหละที่เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบ จะขาดโต๊ะได้ยังไง โต๊ะต้องมีเครื่องทำฟองดู แต่ฉันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่น่ารังเกียจนะ แต่เป็นเลือดที่ฉันชอบ ปล่อยให้มันไหลในน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันชอบมันมากๆ ฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย ได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสักแก้ว สำหรับทุกคนด้วย จะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้ มันจะทำให้ผนังของฉันเป็นสีที่ฉันต้องการ และจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดานสุดโปรด และจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นและดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบาย และต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นราอีกด้วย เห็นไหมล่ะเจ๋งมากๆ และฉันมีบล็อกดินจาก Minecraft ตกแต่ง ดูนี่สิเจ๋งแค่ไหน วางทีวีเก้าอี้ ให้นั่งสบาย และฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้ชื่นชม จากนั้นก็รูปปั้น หินกรวดอีกเล็กน้อย เถาวัลย์ก็ไม่เลว มันดูเจ๋งมากบนผนัง ฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบทีนี้ กินอาหารอร่อยๆ และดูช่องโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนยกเว้นฉันตกแต่งภายในเสร็จแล้ว งั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนัง เราต้องป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากกันพิษก่อน ตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้ว เรียบร้อย ต่อไปใช้พรมสีดำ และก็โต๊ะสีดำพร้อมกับตู้ วางที่ตรงมุมนี้ ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดำ มาปูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย และก็วางเครื่องพิมพ์ดีดที่ฉันชอบตรงนี้ ฉันชอบเขียนเรื่องราวในเวลาว่าง ดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูก ฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็เทียน และกะโหลกของสัตว์ หลายๆตัวมันเจ๋งมาก เหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่า และฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้ หมีสีดำตัวโปรดของฉัน
Huh.
และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไป และโครงกระดูกอีกสองสามอันก็ไม่เลว และบนเพดานมีจอนอาศัยอยู่ เขาคือแมงมุมเพื่อนรักของฉัน สวัสดี ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากเกินไป
Huh?
เอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ ไว้กับข้างๆหัวกะโหลกอันใหญ่ ส่วนกระดูกอันเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่าง ตอนนี้เราสามารถทำงานอดิเรกได้ ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้าน ลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนฉัน ฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุด โอ้เธออยากได้โดนัทสีชมพู
Yummy.
มันทำง่ายมาก แค่ไม่กี่นาทีก็ทำเสร็จแล้ว ฉันสัญญา ไบรอันนายควรทำโดนัทนะไม่ใช่กินนูเทลล่า เร็วเข้า ก่อนที่หนอนเคจะร้องไห้อีกรอบนึงนะ ต้องทำอะไรให้น้องเคสอะโดนัทเหรอ มันง่ายมาก เดี๋ยวฉันทำโอริโอที่เป็นสูตรเด็ดของฉันให้น้อง ก่อนอื่นฉันต้องบดคุกกี้ให้ละเอียดเป็นผง ด้วยเครื่องมืออันนี้ ตอนนี้เรามาบดกันเลยให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย โอ้ยมันควบคุมได้ยากมาก โอ้โหนี่ใครกันเนี่ย เออ ขอโทษท่านลุงช่าง นี่เป็นของลุงเหรอ โอ้ สวัสดีคนสวย จากนั้นก็เททุกอย่างในชาม และเทนูเทลล่าลงไป และต่อไปฉันต้องการเครื่องมือเจ๋งๆอีกอย่าง นิ้วของฉันเอง ผสมให้เข้ากัน เยี่ยมมาก มันอร่อยจัง คุณย่าอยากลองไหมฮะ เอ๊ะอะไรกัน ยังไม่ได้เรียนเลย ช่างเถอะ ต่อไปเทส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องทำโดนัท ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยเกินบรรยาย แล้วเธอนิดหน่อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เร็วเข้าทำความสะอาดเดี๋ยวนี้อย่าทำสกปรกนะ ส่วนย่าจะทำโดนัทต่อ เตาอบของย่าอุ่นแล้ว จากนั้นบีบแป้งลงไป เชฟ เธอทำอะไรอยู่ล่ะ ของฉันเป็นโดนัทแสนอร่อยและก็สวยงาม ดูนี่สิมันน่ากินและ perfect สุดๆ แต่ยังไม่หมดนะ ฉันตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่สีทองด้านบน มันดูน่ากินขึ้นเป็นล้านเท่า และยังน่ากินได้มากกว่านี้อีกเพราะยังไม่หมด ปิดด้วยโดนัทเคลือบช็อกโกแลต และก็โรยด้วยทองคำแบบนี้ คิดว่าไงล่ะ ชอบไหม ของคุณย่าเป็นยังไงบ้าง โดนัทของย่าก็สุกแล้ว เดี๋ยวย่าจะอดคนสวยของย่าให้ดู มันไม่ต้องการการตกแต่งที่มากมายแค่ใส่น้ำตาลไอซิ่งเท่านั้น แค่นี้เอง กลิ่นมาจากไหนไบอันทำอะไรไม่เนี่ย เอาจริงด้วยโดนัทของผมสุกเกินไป มันดำมาก แล้วก็ไหม้ด้วยแต่ว่ามันทำมาจากโอริโอนะ ช่างเถอะเอาไปจุ่มในมัชเมลโล่เหลว จากนั้นก็ราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นไหม้เนอะ และจากนั้นก็ใส่ด้วยช็อกโกแลตสุดโปรดมอลทิเซอร์ เด็กๆทุกคนชอบมันเสร็จแล้วเค้กกินได้ อ๋อ กินอันไหนก่อนดีนะ งั้นมาลองอันนี้กัน อืม อะไรอยู่ในปากหนูเนี่ย เอ้ยทำไมมีทองเยอะขนาดนี้หนูไม่ชอบอ่ะ แล้วนี่คืออะไรอ๋อโหโดนัทน่ารักจังเลย อืมหนูชอบมัน และนี่คืออะไร ว้าว โดนัทจานนี้ดูน่ากินจังเลย มีขนมสุดโปรดของหนูด้วย นี่มันอร่อยมากๆ หนูชอบ แล้วรสชาติของโดนัทล่ะ อร่อยจังเลย และผู้ชนะก็คือ พี่ชายของหนู โอ้เย่ฉันทำได้ ฉันทำโดนัทที่อร่อยที่สุดในนี้ หนูอยากกินวาฟเฟิล อืม หลานสาวของย่าต้องการวาฟเฟิลแสนอร่อย ใช่แล้วมันง่ายเหมือนปอกกล้วยงั้นมาเริ่มจากการทำแป้ง ย่าต้องการแป้ง และก็ตอกไข่ลงไป ต่อไปก็เนยหนึ่งชิ้น ใส่มันลงในชาม โอ้ มันกระเด็นไปไหนแล้ว โอ้ ขอบใจจ้ะเชฟ และจากนั้นใส่น้ำตาล และก็นมนิดหน่อย โอ้โห นมอร่อยจังเลย
Ooh.
ต่อไปก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
Yes.
ตื้อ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 ง่ายจังเลยเห็นไหมล่ะ คุณย่าระวังด้วยมันกระเด็นไปหมดแล้ว
Whatever.
ส่วนฉันต้องการสกิทเทิลส์ ฉันทำวาฟเฟิลที่น่าทึ่งจากสกิทเทิลส์ มันต้องมาอร่อยมากแน่นอน น่าสนใจจังเลย ฉันจะทำยังไงดีอะฉันไม่รู้วิธีทำวาฟเฟิลเลย แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆ มันอยู่ไหนนะ มันก็ไม่ใช่ ต้องอันนี้แหละบะหมี่สุดโปรดของฉัน ใช่แล้วมันอร่อยมากๆ ฉันทำวาฟเฟิลจากมัน สิ่งที่เราต้องทำแค่ใส่ไปในเครื่องทำวาฟเฟิลเท่านั้นก็เรียบร้อย เพิ่มซอสมะเขือเทศเล็กน้อย ฉันว่าหน้าแบบนี้ทำให้เคทหัวเราะได้แน่นอน พร้อมแล้วล่ะ วาฟเฟิลของย่าก็สุกเหมือนกัน เอามันออกมาวางซ้อนกัน เพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลเล็กน้อย โอ้ น่าอร่อยจังเลย ส่วนฉันจะใช้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เทลงไปในแก้วรูปหัวใจ และนี่คือวาฟเฟิลของฉันพร้อมแล้ว เสียบแล้วก็เสร็จ เคทลองได้แล้วจ้ะ โอ้โหมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็ดูสดใสมาก มาลองกันดีกว่า ว้าวอร่อยสุดๆ แล้วนี่คืออะไร โอ้มันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สุดโปรดของหนู เจ๋ง แล้วมีอะไรอีกบ้างนะ นี่คือวัฟเฟิลจากคุณย่าแน่นอน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูกินมัน อร่อยจังเลย โอ้หนูกินวัฟเฟิลมากไปแล้ว แต่ว่ายังเหลือวัฟเฟิลของพี่ชายอยู่ ต้องลอง อืม มันไม่หวานเลย มันคือบะหมี่ เจ๋ง กินกับซอสมะเขือเทศก็ยิ่งอร่อย หนูอิ่มจัง รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าผู้ชนะคือเชฟ โอ้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะวัฟเฟิลของฉันอร่อยที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการโค้กแบบเจลลี่ หนูรอของอร่อยอยู่นะคะ
Okay.
ได้เลยมันง่ายเหมือนปอกกล้วย ตอนนี้มาทำอาหารสุดเจ๋งกันเถอะ ฉันต้องการขวดโค้กเปล่าๆ โอ้ยมันไม่ง่ายเลย แต่ฉันทำได้ โอ้โทษทีฮะ ต่อไปเราเทน้ำเชื่อมข้าวโพดลงไปในขวด แบบเยอะๆเลย เยี่ยมมาก ต่อไปเราต้องการลูกกวาดเนิร์ส เข้าใจไหมครับคุณย่า เจ๋ง และจากนั้น โอ้มีบางอย่างผิดพลาด เอ้ยหลุดนะ โอ้ย ผมไม่เป็นอะไร แค่ล้มนิดหน่อย แต่ว่าขนมเข้ากันได้ดี ต่อไปเอามาแช่แข็งกัน ไม่ต้องห่วงเราแช่แข็งไม่ขนมมีรสชาติที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ คุณย่าเป็นไงครับไม่ชอบเหรอ ขนมของเธออันตรายเกินไป จะดีกว่าถ้าเราไม่ใช้โค้กนะ เรามาทำจากน้ำผึ้งแทน เชฟทำอะไรอยู่นั้น ฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยมอยู่อย่างหนึ่ง หนูน้อยต้องชอบสูตรนี้แน่นอน เทโค้กลงไปในกระทะ แล้วก็เพิ่มเยลลี่รสโค้ก ผสมให้เข้ากัน ส่วนขนมของย่าก็พร้อมแล้ว โอ้ มันเย็นจังเลย โอ้ เย็นจังเลย มือของย่าแข็ง ฉันต้องการชามน้ำแข็งพอดี เทไนโตรเจนเหลวลงไปในนี้ จากนั้นมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำแข็งให้ดีขึ้น และขนมของฉันแข็งยิ่งเร็วขึ้น เยี่ยมมาก จากนั้นเทส่วนผสมลงไปในขวด และวางขวดลงไปในชามที่น้ำแข็งได้ ตอนนี้มาดูกันว่าเคมีทำอะไรได้บ้าง ขวดแข็งในทันทีเลย คุณย่าอย่าแตกค่ะ อยากให้มันเป็นน้ำแข็งอีกเหรอ ตอนนี้เราก็เสิร์ฟได้ ว้าว ทุกอย่างดูดีกว่าที่หนูจินตนาการไว้อีกนะเนี่ย ก่อนอื่นมาลองเจลลี่ในขวดลูกหมีกัน มันน่ารักมาก โอ้ มันคือน้ำผึ้ง ใช่แล้ว แต่รสชาติก็งั้นๆ แล้วนี่คืออะไร โอ้เจ๋งจังเลย หนาวหนาวหนาว เอาเราต้องทำอะไรสักอย่าง อ๋อ นึกออกแล้ว แต่จะเอาขนมมาได้ยังไงอะเร็วเข้าออกมาสิ มันได้ผล อืม อร่อยจัง และของพี่ชายล่ะ ดูเจ๋งจัง ว้าว สุดยอดไปเลย หนูชอบขนมอันนี้ที่สุดอะ พี่ชายชนะ โอ้เย่ฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุด ใช่ หนูตัดสินใจแล้ว หนูอยากกินไข่ดาว เชฟต้องรับมือได้แน่นอน ส่วนคุณย่ามีอะไรง่ายไปกว่านี้ แต่ว่าพี่ไบรอันทำอะไรสักอย่างสิ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้แหละตอนนี้ ก่อนอื่นก็เทน้ำมันลงไป แต่ว่าทำไมไม่ออกล่ะ ออกมาสิ โอ้ โทษทีฮะ คุณย่าเจ็บนะ ต่อไปก็ตอกไข่ลงไปในกระทะ ขอโทษนะคุณย่า ผมเพิ่งเริ่มทำอาหารเองอะโอ้โห ออกมาไม่เลวเลย เราต้องรีบทำอะไรที่กินได้ด่วน ไม่อย่างนั้นไข่ดาวของไบรอันทำให้หลานสาวของย่าไปโรงพยาบาลแน่ ตอนนี้ดูให้ดีๆนะว่าต้องทำยังไง ไบรอันเกิดอะไรขึ้น ไข่กำลังไหม้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวนี้ เราจะทำไข่ดาวจากมัชเมลโล่แล้ว แล้วก็ลูกพีช
Aha!
มันเหมือนไข่ดาวจริงๆไหมล่ะ ดูเหมือนจะใช่ แล้วของย่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ เยี่ยมมาก แค่ต้องเพิ่มผักนิดหน่อย แล้วสมุนไพรเล็กน้อย ไข่ดาวของคุณย่าดูธรรมดาเกินไป เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูการทำไข่ดาวในร้านอาหารเป็นยังไง มันไม่ใช่แบบธรรมดาทั่วไปนะ แต่เป็นแบบ เฮ้ ไม่เพื่อนของฉันไปไหนเนี่ย ไบรอันเอามังกรของฉันขึ้นมานะ เอาล่ะเทไข่สีดำลงไปทอด ต่อไปก็มาทำดวงตา และไฟกัน มังกรตัวนี้ดูน่ารักจนเคสต้องน้ำตาไหลแน่ ฉันทำสวนสมังกรตัวน้อยบนจานนี้ด้วย
Aha!
ไม่ต้องพูดอะไรมาก ฉันว่าฉันเก่งอยู่แล้วล่ะ
Oh.
มาดูกันว่าเคสจะว่ายังไงบ้าง โอ้โห น่ากินทุกจานเลย หนูอยากลองมังกรตัวน้อยตัวนี้ก่อน โอ้เจ๋งจัง อืม อร่อย แล้วมีอะไรอีกนะ
Huh?
โอ้มะเขือเทศ ของโปรดเลย อร่อยจัง และไข่ดาวล่ะ อืม ธรรมดามาก แต่นี่คืออะไร มันคือลูกพีช เจ๋งไปเลยอ่ะ มันไม่ธรรมดามาก
Aha!
อืม มันคือโยเกิร์ต สุดยอด หนูชอบไข่ดาวหวานๆจานนี้ เพราะงั้นชนะเป็นของพี่ชาย ฉันชนะอีกแล้ว สุดยอดไปเลย